ผักหวานมันยาวครับพี่น้องกินไม่ทัน
กินไม่ทัน
กินไม่ทันเลยต้องแบ่งน้องนุ่น
วานคน ข้างบ้านมากิน
<laughs> วานน้องนุ่นมากินนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านยังกินไม่ทันครับ เจ้าของบ้านกินไม่ทันนะครับ
ฝนตกใส่
เออฝนมันตกไง ฝนมันตกผักหวานหลังฝนตกนะครับพี่น้อง ยังกินได้ตลอดนะครับปีนได้เลยนะเธอ ปีนได้เลยถ้าไม่กลัวมันหัก
กลัวมันหักอะสิ
ไม่หักเราจะขึ้นมาแล้ว เออแต่น้ำหนักฉันเบากว่าเธอเนาะ
น้ำหนักหนัวแซ่
<laughs> น้ำหนักฉันเบากว่าเธอ
อันตุลาย
อันตุลาย
เฮ้ย
เฮก สามีก็มาบอกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไปวะ
เอามาแกงใช่ไหมเลยหนู
แกงเซอร์จิล้อ
ลาเซอร์พี่หรือมีหลายอัน
ลายอ่านทางจิล้อทางเฮ็ด ทางจิล้อทางเฮ็ดทางหน่อไม้มีหมด เฮ็ดเพาะแน่ แล้วก็ไปพระที่กรุงเทพนำ
เดี๋ยวไปพระที่กรุงเทพนำ
เขาละเมอมาเหรอ
เมื่อมันนี้ล่ะ
อ๋อเราไปพระมันนี้นะ
ไปรับน้องนนท์
อ๋อเสร็จแล้วก็ไปรับน้องนนท์เนาะ
ใช่
เสร็จแล้วก็ไปรับน้องนนท์
เขาให้เด็ดแบบนี้นะเด็ดผัก
ใช่ให้ไอเด็ดมันไปเลยอย่าไปเด็ดเป็นยอดมันเพราะว่าถ้าเด็ดถ้า อันนั้นพอได้อยู่อันนั้นพอได้ต้องลิดเขาเรียกว่าลิด ลิดเพื่อที่จะให้มันงอกใหม่
แตกเยอะ
แตกเยอะ ไอ้ที่เล็กๆเอาไว้ก่อน ไอ้ที่ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่เอาฉ่ำๆไปกินเลย เอาฉ่ำๆนี่ไปกินเลย
นี่แก่ๆนี่ก็ผัดอร่อยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยกินไม่ทัน
หอมนะ
หอมมากสีธรรมชาติ
โอ้
ธรรมชาติ ธรรมชาติมันกินไม่ทัน พรุ่งนี้มีโปรแกรมไปไหน
ถ้าไปก้านเขียดนะตอนเย็นนะรอดูค่ะ
เหรออ๋อดูข่าวใช่ไหม
รอดูว่าเขาจะโทรเรียกไหม
ไอ้บ้านอะไรนะ
บ้านบอน
บ้านบอนเนาะ เดี๋ยวฉันจะไปเป็นตัวประกอบได้ไหม
ไปก็ไปสิแต่ว่า <laughs> ต้องเตรียมตัวนะ
ต้องเตรียมตัวยังไงบอกด้วยนะ
ต้องเตรียมตัว
เอาอะไรบ้าง แต่เว้นหมายว่า6 โมงไปเลยใช่ไหม
ใช่6 โมงไม่เกินทุ่มหนึ่งอ่ะ
ไม่เกินทุ่มหนึ่งต้องไป
6 โมงอ่ะเตรียมตัวไว้เลยอ่ะ
เออเตรียมตัวไว้เลย
ถ้าไอ้เมาส์มันโทรเรียกเราก็คือพร้อมไปเลยอ่ะ
อ๋อ บ้านมอนเนาะ
ใช่
บ้านบอนถนนมันโล่งดีเอารถมอเตอร์ไซค์ฉันไปก็ได้มั้ง ถนนมันโล่งดี
ไอ้ทางเป็นไปนั่นน่ะมันเป็นนั่นอยู่นะ
อ๋อทางขึ้นโคกเหรอ
มาหาไปก็ได้แต่มาหาต้องรถมาหาไปแหละถ้าจะไปด้วยเพราะไอ้เมาส์มันจะขึ้นกับหนูไง
อ๋อ
มาหาขับไม่แข็งก็เอาให้มาให้ไอ้เมาส์ขับรถมาหา
อ๋อ
ก็ขึ้นกับหนูหรือขึ้นกับไอ้เมาส์ก็ได้
อืม
ไอ้เมาส์ขับ
อืม
มาหา
ฮะ ไม่รู้ว่าจะหาเป็นหรือเปล่า
ก้านเขียดไต่นะคะนา
อ๋อตามคณะมันอย่างที่เราไปเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ลงให้นา
อ๋อเอาแบบที่เราไปตอนนั้นน่ะนะ
อืม
อยู่ที่ว่าตา
อยู่ในคันนา
อยู่ที่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ
ใช่เวลามันลงนะอู้ที่นู่นนะสุดยอดมาก
ลงหนักอีกใช่ไหม
ใช่เขียดมันลงอ่ะ
เออ อ๋อเวลาเขียดลงเนาะ
เยอะมากเลยนะ
อ๋อ
ไม่งั้นหนูจะได้เป็นโลเหรอไปแป๊บเดียวเอง
ดิฉัน ดิฉัน ดิฉันจะชาร์จแบตไว้หวังว่าคงไม่จะกลับ6 ทุ่มเหมือนวันนั้นนะ
หกทุ่มก็หกทุ่มสิถ้าเขียดมันเยอะอ่ะ
<laughs>
เอาถุงแง้งไปเยอะๆเด้อ
เอาถุงยางไปเยอะ
ถ้าฝนตกทางเขานะ
ๆอืมน่าจะตกฉันว่าน่าจะทั่วถึงนะดูสิมืดมาเชียว
ถ้าฝนตกอะเขาโทรเรียกให้มา
อืม ดูสิมันมืดมาจากทางฝั่งนู้นน่ะมืดมากเลยน่ะ
เราต้องเตรียมไฟฉายเราให้
เออมันมืดมากเลยฉันจะชาร์จแบตรอ
หนูเตรียมไว้
ดิฉันจะชาร์จแบตรอ
หนูชาร์จแบตไว้ตลอด
เป็นเขียดน้อยหรือเป็นเขียดใหญ่เธอ
เขียดน้อยเขียดนาก็มี
เขียดน้อยเนาะ เขียดนาก็มีเนาะอึ่งก็มีเนาะ
กบก็มี อึ่งก็มี
แต่บ้านเราจับไม่เป็นอึ่งนะพวกกบนะ พวกกบอะมันจมน้ำอะบุ้มลงไปเราจับไม่ทันแต่อึ่งมันพอได้อยู่มันขึ้นมันอยู่ตามบก
อืม ยาเอา อึ่งมันก็อยู่ในน้ำนะ
ใช่อ๋ออยู่ในน้ำเหมือนกันเนาะ
อยู่ในสระแต่บางทีมันก็ขึ้นแต่มันไม่โดดไงอึ่งอ่ะ
อืม อืมมันนิ่งๆเนาะ
ใช่มันไม่โดดมันกบ
มันไม่ค่อยโดดเหมือนกบ
เวลามันมองหน้าเรานะ
อืมใช่ โอ้เสียดายเสียดายเราไปตอนนั้นน่ะเนาะมันอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะนะ
เออ เราไม่ได้เก็บเรากลัวสาวแปรเข้าไปไงเรากลัวไม่รู้ว่าตรงไหนไง
ใช่ ใช่ ใช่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 
เราเลยไม่ได้แวะเก็บเสียดายมากเลยมันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่เสียดายมากมันเยอะมันกระโดดเย้ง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 
อึ่งแบบ อึ่งแบบไอ้ตัวที่แพงด้วย
ใช่แบบแพง แบบแพง
โอ้ยพนักงานเก็บผักหวานก็หุ่นดีเหลือเกิน
หุ่นดีมาก
เดินเฟี้ยวกับไม้
<laughs> หุ่นดีมาก พนักงานเก็บผักหวานหุ่นดีมากเลยแหละ
หนูเห็นเขาปลูกสวนผักหวานนะเขาจะโน้มต้น
เป็นดงจานเป็นร้อยต้น
เขาจะโน้มต้น
อ๋อให้มันเตี้ยใช่ไหม
ใช่เขาจะโน้ม
อ๋อ
เขาจะปลูก
คุณนายคุณนายแม่นางจะปล่อยให้สูงจะบอกว่ามันขึ้นสูงมันจะเอาลำบากนะแม่เอ้ย
ใช่
จะต้องรีบเก็บ
นี่เขาจะโน้มลง โน้มลงแล้วก็
อ๋อ
เขาจะหักตัดแต่ว่าต้นต้องใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อ
ตัดตัดให้พอมันหักได้อะ
อ๋อหักด้านแล้วก็โน้มกิ่งลงไป
แล้วก็ให้มันหักมันไม่ตายหรอก
อ๋อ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 
แต่ต้นอย่าขาด
ประมาณสักครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เอาต้นนี้โน้มมาใส่ต้นนี้ปลูกไว้ต้นนี้โน้มมาใส่ต้นนี้ปลูกไว้
อ๋อต่อต่อกันไป
ใช่ต้นสุดท้ายก็ทำเสา
อ๋อ อ๋อ
เสาค้ำไว้
อ๋อเป็นความรู้แปลกนะเนี่ยไม่เคยเพิ่ง
อืมหนูเห็นในบ้าน
อืมอืมอันนี้ก็ลิดลิดอันนี้ก็ลิดเหมือนกันเนอะลิดลิดลิดเหมือนกัน
ในสวนของ สาว อืม
ลิดเหมือนกันไม่ต้องเด็ดลิด
แล้วก็ลิดลิดลิด เด็ดไม่ได้เขาห้ามเด็ด
ลิดเอาเลย ลิดเอาเลยมันจะได้งอกขึ้นใหม่
ต้นนี้เหมือนมันเหี่ยว
มันเป็นแบบนี้เป็นอีกพันหนึ่ง
เหรอ คนละสายพันธุ์เหรอ
ใช่ใช่เหมือนคนละสายพันธุ์
ทำไมเป็นละงองละแงง
ใช่อันนี้คือมันเป็นกระด้อง
กระดองกระแดง ยูโน่กระดองกระแดง
กระด้องกระแด้ง กระด้องกระแด้งอะ นี่แหละกระด้องกระแด้ง จะกินประจำเหรอคุณนายแม่นะแกงใส่หน่อไม้บ้างแกงใส่เห็ดเผาะบ้าง
หนู อืม
แกงใส่จิล้อบ้างแต่จิล้อตอนหลังมาจิล้อไม่มีแล้วผมไม่ได้ไปขุด
ลืมถามโอปอเนาะทางโอปอมันยังมีไหม
<laughs> ที่ไหนเอานานางเหรอ
เออแล้วนี่ใครเด็ดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย
แม่มั้ง
เนาะ
น่าจะเป็นโดมากับเป็นแม่เก็บ
ทำไม นี่รอยเด็ดนะเนี่ยเด็ด
นางจะเก็บใส่มาม่า
อืม
นางจะเก็บใส่มาม่า
ถ้าเด็ดมันไม่ขึ้นเด็ด
อืม เด็ดยอด มันจะไม่ขึ้น
หนูอะ
ต้องมันเก็บถ้ามันเก็บมันก็จะออกตลอดทั้งปีนะ ทุกทั้งปีเลยมันจะงอกทั้งปี
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
ใช่แล้วก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
รสชาติอร่อย
มันจะออกทั้งปีเลยมันจะไม่ได้แบบ เก็บแล้วมันจะอันนั้นเลย
คอยไว้ถุง
โดน
โอ้ยยุงกัดดาก
โอ้ยยุง
<laughs> เก้าดัก
เด้อ
เก้าดัก <laughs> โอ้ตาย
ออกกล้องต่างหาก
ออกกล้องอีกต่างหาก อืม
เสีย
ออกกล้องอีกต่างหาก โอ้ยก็กินไม่ทัน
ถ้า ไอ้เมาส์โทรมานี่โทรมาหาทันทีเลยนะ
อืม อ๋อ
อืม
ให้พี่ไปหาที่บ้านหนูใช่ไหมเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนรถกันใช่ไหม
ใช่ เราก็ไปชวนไอ้เมาส์
เออ
เออ
คลิปเดียว คันแห้งแค่บ่ดากค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
กัดดากพี่น้อง
ยุงกัด
คนนุ่งลามโพดอะนะ
นุ่งล้างพวก
แค่นี้ละค่ะ
นุ่งล้างพวก
ขออนุญาตนะคะ ยุงกัดดาก งามค่ะ
งามครับยอดมันสวยไง
โอ้ย
ยอดมันสวยมาก
สวยมาก
ใช่อันนี้คือเอาไปผัดด้วยเธอ
อืม
ไอผัดน้ำมันหอยตรงนี้นะผัดน้ำมันหอย
โอ้ย
อืมใช่ยอดสวยมาก
เสียงหัวแซบหัวนัวขนาด
ยอดสวยมากเสียงหัวเราะใช่ หัวแซบหัวนอนเลยแหละ ไอผัดน้ำมันหอย ไอผัดน้ำมันหอย
หัวแซบหัวนัวโอ
อืม้
ย
คือที่บ้านอื่นเขาไม่เก็บกันไงไม่เก็บเขาก็ไม่ได้กิน
นิดหน่อย
เออ
ไม่ได้กินในที่บ้านนี้เก็บประจำ
เก็บแล้วก็ เขาแตกแต่งกิ่งเนาะแล้วเขาก็รูดใบทิ้ง
รูดใบทิ้งฉันเอารูดใบทิ้งแหละ พอเรารูดใบทิ้งปุ๊บมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่
แตกมัน
จะขึ้นหัวข้อว่ายุงขอชิมนิดหน่อย
จะสารอาหารมันจะไปเลี้ยงยอดไง มันจะแตกยอด
ยุงขอชิมเลือด เลือดหวาน
กรุ๊ปโอ
กรุ๊ปโอ กรุ๊ปสาธารณะ
กรุ๊ปโอคืออร่อยสุดแล้ว
กรุ๊ปโอกรุ๊ปโอในกรุ๊ปสาธารณะ อร่อยสุดเข้า
ยุงชอบเลือดกรุ๊ปโอ
มันเข้าได้แทบจะทุกกรุ๊ปนะ
เออ
แต่ กรุ๊ปเห็นแก่ตัวก็คือ
แต่รับได้แต่โอ
กรุ๊ปเห็นแก่ตัวก็กรุ๊ปสองแม่ลูกนี่แหละ AB
เวลารับได้แค่โอ
ใช่ของฉันนะ AB กับแม่นะ
อืม
แม่กับฉันนี่ AB AB เหมือนกัน กรุ๊ปหายาก แล้วก็เลือดอื่นก็เข้าไม่ได้ด้วย จะต้องเข้า AB ด้วยกันเท่านั้น หายาก มันมีเนกาทีฟ มีอะไรนู่นนั่น มันแตกแยกไปหลายกรุ๊ปนะ มันแตกแยกไปหลายกรุ๊ป เนี่ยครับ อันนี้คือเก็บผักหวานนะครับเด้อ แบ่งพี่แบ่งน้องกินครับพี่น้อง แบ่งน้องนุ่น เพราะว่าเราได้กินประจำ ที่บ้านเรามันมีเยอะ มันเหลือเราก็ต้องแบ่งน้องนุ่นเอาไปทานนะครับ น้องนุ่นก็เอาไปทานด้วย แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านด้วย เอาไปฝาก เอาไปฝาก เอาไปฝากคนที่กรุงเทพฯ
พ่อบ้านพี่หรือว่าพ่อบรรนน
เอ้า พ่อมโนติดตามแม่อยู่บ่
ไม่ได้ตามเลย เออ เวิร์นมันฮอดกรุงเทพฯ
อ๋อ
มันเพจอีนุ่นมันก็ต้องเห็นล่ะ
เออ
เอ้า ไม่ได้แท็กหาก็ไม่เห็น มีแท็กหาก็ไม่เห็นเหรอเนาะ มีแท็กหาก็ไม่เห็นนะ การแท็กหามันถึงจะเห็น นั่นล่ะ
เขาสิบ่อยากผักหวาน
เออ ผักหวาน เอ้ย ก็ยิ่งกว่ายิ่งแซ่บ
ตำแซ่บแท้นี่ลูกยอนี่
ใช่ ลูกยอตำน่ะแซ่บ ฉันเคยตำอยู่
เปียกอะ
เออ ฉันเคยตำอยู่ ตำใส่มะขาม
กินเด้วันละเปรี้ยวปาก
เอาสิ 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 เก็บไปสิ เธอมีลูกหรือเปล่า เธอ นี่ไง นี่ไง มี มี เธอก็
ซื้อเขากิน
ล้างเสร็จแล้วเธอก็แค่ เธอล้าง ฉันเคยตำอยู่ ตอนฉันฝึกใหม่ๆ ฉันก็ตำอยู่ ฉันก็ปอกเอาเนื้อมัน แล้วก็เอาเม็ดมันออกแค่นั้นเอง
เออ ตำทั้งลูกเลย
ทั้งลูกเลยเหรอ
เออ ล้างแล้วก็
ตำ ตำ ตำ
สับแล้วก็ตำ
สับแล้วก็ตำเนาะ อร่อยนะ ตำลูกยอนะ แต่บ้านเราไม่ค่อยกินกันไง แล้วลูกยอแบบนี้ปกติบ้านเราก็ไม่ค่อยจะเห็นนะ พอหรือเปล่าล่ะ เอาอีกไหมนี่ นี่ต้นเล็กนี่
พอแล้ว
ต้นเล็กนี่
พอแล้ว
เอาต้นเล็กนี่ พอแล้วเหรอ
ให้คนอื่นกินบ้าง
เหรอ
กล้องหรือยัง
ฮะ
เดี๋ยวหวอจะออกกล้อง
วอแหวไปเลย วอแหวไปเลยจะได้ <laughs> เอาอีก เอาอีก ต้นนี้ ต้นเล็กเนี่ย เอาดิ
เอาอีกเหรอ มันเต็มถุงแล้วนะ
เอาต้นเล็กเนี่ย เอาอีกหน่อยนึง เอาต้นเล็ก เอาอีกหน่อยนึง เอาเลย ต้นเลย เอาไปเลย ต้นเล็กเนี่ย เอาไปเลย ต้นเล็กเนี่ย เอาไปเลย ไอ้ต้นนี้มันยอดใหญ่แล้วไง ยอดมันโตแล้ว ยอดเนี่ยมันโตแล้วนะ เอาให้พอแกง มาทั้งทีต้องเอาให้พอแกงพออิ่ม
เดี๋ยวก็ได้กินแตงแล้วนะ
ยังไม่ออก
ต้นนี้เหรอ เอาไว้ให้แสดงนี่
อ๋อ ต้นให้แสดงเนาะ
ต้นน่ะ เออ แสดง
สอง เออ อ๋อ แสดงแล้วลงมาเอา ไม่เคยขายนะ แบ่งหมด
เดี๋ยว แบ่ง ฤดูแล้งอะเก็บขายได้เงิน
ไม่ขาย
เออ ปิดไม่ได้
ไม่ขาย
เดี๋ยวที่เธอมาหาตัดกกไอ้มะเขือนี่ก็
โอ้ย จะไปตัดเลย เสียดายออก
เอาไว้กิน
มันเป็นก็เป็นพุ่มเขียวสวยอยู่ นี่เอาสิ เอาให้หมดสิเธอ
พอแล้ว มัน
เอาให้หมดสิ มันยังเล็กอยู่ใช่ไหม
เก่าอีกก่อนเด้อ
เออ เอาไก่อีกแล้ว ยุงกัดก่อน
ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นะครับ
เดี๋ยวเลย